มาถึงก็ scatter กันเลย โอ้โห scatter
ไปสวยฮะ คูณ14ก้อนโต
นี่ใน 98%
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้อยู่กับน้องข้าวโพดอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้น้องข้าวโพดมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนะ เป็นสูตรสล็อตนี่นะจ๊ะ เป็นตารางแจ้งอัตราการชนะของเกมนะ ใครที่สมัครช่วงนี้นะ ก็จะมีสูตรสล็อตแจกให้นะนี่เห็นไหมวันนี้จะไปจัดเกมนี้กันเลยนะ นี่ Cocktail Nights นะเขามีมาให้ 98% กันเลยทีเดียวนะ อัตราการชนะของวันนี้ เราไปดูซิว่าความแม่นยำของสูตรสล็อตเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะจ๊ะ มาไปจัดกันเลย นี่ก็เป็นเกม Cocktail Nights นะจ๊ะ ตามเกมที่อัตราการชนะเขาแจ้งมานะวันนี้นะ 98% กันเลยทีเดียวจ้า มาวันนี้พวกทุนมาที่ 300 นะเรามีตารางแจ้งอัตราการชนะแล้วนะเราก็ฝากทุนแค่น้อยๆพอไงก็บวกอยู่แล้วนะมาเรามาจัดกันที่ bet 10กันเลยนะจ๊ะ ไหลไปเลยลูก อ่ะไงล่ะ 98% มาถึงก็ scatter กันเลยนะเห็นไหม แสดงว่า โอ้โห scatter 5 ตัวครับ มาแสดงว่าสูตรสล็อตสูตรนี้ใช้ได้นะโอ้โหมาคูณ6สวยครับ โอ้โห มาถึง scatter 5 ตัวกันเลยยังไงมาลูกไปต่อวายสวยครับ คูณ14นี่โอ้โห3,400ก้อนโตไปแล้วครับก้อนแรกโอ้โห นี่ไง 98% อัตราการชนะของเรานะ มาลูกอีก8หมุน9หมุนเอ้ย7โอ้โห มาไม่เป็นไรเมื่อกี้กำไรมาเกือบ 4,000 นะโอ้ยมา ดีไหลครับ ไอตัวขอบท้องนี่น่าจะเปลี่ยนเป็นตัว Y นะถ้าเชื่อมแต่ยังไม่เชื่อมนะเดี๋ยวรอดู มาลูกสวยๆไปเลย scatter รอบแรกรับไป 3,600 ครับโอ้ย มา ไงล่ะโอ้ย เอาอีก มาอีกยังไง สวยมา10โอ้โห แตกนอกจัดมาหน่อยลูก ไหลหน่อยครับมาครับเอาอีกแล้วโอ้ย มาหรือเปล่า ต้อง4ตัวนะเกมนี้นะ เอ้ยมันเลยไปแล้วว่ะ ยังไงลูก เลยอย่าเลย อย่าเลยเอ้ยยังดีนะ นึกว่าจะเลย มา อย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยครับมาสวยครับเอา ไม่เชื่อมว่ะ สวย10เข้ารู้เรื่องมาครับต่อ โอ้โห แถว2ตะกี้นะเสียดาย แก้วเหล้านะเดอะร็อกของเรา ไปลูกสวยนี่เดอะร็อกมาลูกโอ้โหเชื่อไวดอกนี้คูณ20ครับ โอ้โหมา ต่ออีกสักดอกลูกคูณ8สวยขอแก้วโอ้โหแถว1ไม่เป็นไรนี่เราไป1,800มาเปิดเมกะจัดไปลงอีก6หมุน มา ไปต่อ ยังไงลูกเอ้ยหูยมา3ว่ะนึกว่าจะฟรีในฟรีซะละเมื่อกี้มา คูณโอ้โหดอกนี้คูณ34โอ้โห ก่อนโตอีกแล้วครับ มายังไงนี่ยังไง วายเข้าสวยคูณ22โอ้ยตัวคูณเท่าไหร่แล้วนะเห็นปะ20 24 26 28นี่ไหลเรื่อยๆเลยไหลเรื่อยๆเลยลูกโอ้โห2,700ครับ มา จะไม่ขยับ bet เลยนะวันนี้จะเล่น bet เดียวนะคือ bet 10นะมาดูดีว่าสูตรสล็อตของเรานะจะพาเราได้กำไรเท่าไหร่นะวันนี้นะ bet 10มาลูกโอ้โหสวย จัดต่อไง เอาลูกนั่นแหละ เอ้ยขวดเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ XO อ่ะ มาก้อนโตมาลูก จัดไปลูกสูตรสล็อตโชว์เขาหน่อยลูก สวยงามมา เอ๊ะโอ้โห สักหน่อยนะขอหมื่นแล้วกันนะขอหมื่นแล้วกันวันนี้ มาอุ้ยดอกนี้ตัวใหญ่ด้วย ขอหมื่นละกันนะวันนี้นะอีก 1,200 นะ ได้เป้าของเราเราก็จะถอนกันนะวันนี้นะ เล่นพนันเราต้องรู้จัก พอนะครับ มาเองยังไง เอ้ยสวยเรื่องมา ส่วนใครนะที่อยากได้สูตรสล็อตของเราแบบนี้นะ ไปที่ใต้ลิงก์เลยนะไปที่ใต้คลิปเลยนะมีลิงก์อยู่ลองกดสมัครก่อนนะแล้วก็ลองทักหาแอดมินดูนะว่า ผมต้องทำยังไงคะผมถึงจะได้ตัวสูตรสล็อตตัวนี้นะ ก็จะได้มาปังๆแบบนี้เลย นะเขาจะแจ้งอัตราการชนะของเกมนะทุกวันเลยนะเป็น real time มา มา ยังไงลูกสวย จัดโอ้โหเอ้ยมา เคสวยลูก นี่คูณ12เข้าไปครับ 1,600โอ้โห หมื่นแล้วนะได้เป้าแล้วนะ แต่ยังเหลืออีก9หมุนของเราดูซิ อ่ะนี่ปล่อย auto ไปเลยแล้วกันจะไม่กดนะ มา ไปลูก8หมุนสวยๆมา เอ้ยมา โอเค ยังไงลูก โอ้โหไอตัวนี้มันยังไม่เชื่อมมาแล้วเนี่ยไอเนี่ยนี่มันไงวายเปลี่ยนมาลูกสวย เอ้ย อีก4หมุนลูก ขอแบบ ปัวปัวขอปัวปัวยังไง เอ้ย <laughs> เออไม่เป็นไรนะมันให้มาเยอะแล้วนะมันก็อาจจะมีไม่ให้นิดนึงไม่ให้บ้างนิดหน่อยปกตินะไม่ได้ไม่เสียพนันมาลูกสวย นี่ นึกว่าจะไม่ให้แล้วดอกสุดท้ายมาลูกรู้เรื่องก้อนโตอีกแล้วครับ มา นี่ เรามาดูว่าจบ scatter รอบนี้นะเรารับไปเท่าไหร่นะ มา รางวัลรวมของเรา รับไป 2,200 ครับ ใครนะที่อยากได้สูตรสล็อตนะ ก็ไปทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะอยู่ใต้คลิปเลยนะพิกัดทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะขอบคุณกำไรวันนี้นะจ๊ะจากสูตรสล็อตของเรา ความแม่นยำเขานี่แบบสุดยอดจริงๆเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องข้าวโพดด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า